เยอะสุดกับคำว่าฟุตบอลเดินสายเนี่ย เท่าไหร่
เยอะสุดหมายถึงเป็นเดือนนะครับ
เดือนอะ เดือนหนึ่ง
ถ้าได้แชมป์บ่อยๆมันก็50,000นะครับ
เดือนนึงนะ
ใช่เพราะรวมค่าตัวด้วยอะไร ก็เลย
ค่าตัวค่าซ้อม
ใช่ครับมันได้เยอะได้เยอะจริงครับ
โบนัส ว่าเนื่องจากอาการเนี่ย มันเขาเรียกว่าไง มันยังไม่ได้ 100% ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนมันยัง เหมือนมันจะสมานนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พอลองแล้วมันไม่ได้
ก่อนหน้านี้คุณคุยกับผมว่ากระดูกมันมีสองท่อน
ใช่
คุณหักท่อนใหญ่หรือท่อนเล็ก
ท่อนเล็ก
ท่อนเล็ก
ใช่ครับ
หักแบบหักออกเลยหรือว่าแตก
เหมือนมันเยอะมันน่าจะ มันหักอะหมอบอกว่าหัก
หักเลย
ใช่ครับ ผมก็ ทั้งที่บ้านทางบ้านด้วยแหละครับ คนใกล้ตัวด้วยครับมันก็หลักๆก็เอานี้ยกเครดิตก็ให้แฟนผมเลย
อือฮึ
ก็ ตั้งแต่หักวันคืนนั้นปุ๊บตอนเช้าแฟนผมมาเลย
อือฮึ
เพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะพี่
เอาไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
ไม่ครับตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็บินมาเลยอะไรเงี้ยก็มาดูแล
อือฮึ
ก็มีแต่แฟนผมก็แม่อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาดู
อือฮึ
ก็ต้องขอบคุณเขานะครับ
ต้องไปแนวรักกันนะ ความรักกันนะ
ใช่ in love in love in love
เอ้ยอี เลิฟอีเลิฟ ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจและ TikTok ของกัปตันแปะ ขอบคุณสนับแข้ง 2Z Carbon สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล นึกถึงเสื้อบอลเดินสายนึกถึงร้าน Panda Shop เสื้อบอลมือหนึ่งแท้1,000,000%มีครบทุกช่องทาง TikTok Shopee และ Facebook สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับวันนี้ครับพามาอัปเดตอาการนักเตะคนคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าหายไปตั้งแต่เดือนอะไรนะ
พฤษภา
พฤษภา ตอนนี้เดินทางมาถึงกันยาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาคุยเขากันว่าณเวลาตอนนี้ อาการเขาเป็นไงบ้างแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพัฒนพงษ์เบกสุดครับชื่อเล่นชื่อมาครับในวงการฟุตบอลก็มาร์ค กระทุ้งครับ
เป็นไงบ้างอาการตอนนี้ ขออัปเดตอาการคุณหน่อยสิ
ก็ ถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ คาดว่าสัก50%ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าใช่ครับ50พอ
ตอนนี้นะ หมอบอกว่าคุณจะต้องพักนานขนาดไหน
ขอตีไว้ปีหนึ่งเลยครับ
ตีปีเลย
ปีหนึ่ง
กลับมาได้นะ
กลับมาได้ปกติอะไรเงี้ย
ใช้เวลานานมากเลยนะ
ใช่ครับ
ก็คือระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยมีแน่ปีหนึ่ง
ใช่ครับอย่างน้อยปีหนึ่งแน่นอน
คือ โหและได้มีการยืดมีการอะไรบ้างไหมช่วงนี้
อ๋อก็มีครับมีแบบเข้าฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มี ดูแลตัวเองให้มันเร็วให้มันหายเร็วที่สุดนะครับ
ได้ข่าวว่าคุณเคยไปเตะบอลมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยครับเค
พยายาม
ยลอง <laughs> เคยลอง
เคยลองที่จะเตะ
ใช่
ได้ไหมวันนั้น
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรวะ มีคนส่งคลิปมาให้ผมดูว่าเฮ้ยมาร์คกลับมาเตะแล้ว แต่เจ้าตัวยังยืนยันอยู่ว่ายังกลับไม่ได้
<laughs> ยังกลับไม่ได้ครับ
เพราะว่าเนื่องจากอาการเนี่ย มันเขาเรียกว่าไง มันยังไม่ได้ 100% ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนมันยัง เหมือนมันจะสมานนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พอลองแล้วมันไม่ได้
ก่อนหน้านี้คุณคุยกับผมว่ากระดูกมันมีสองท่อน
ใช่
คุณหักท่อนใหญ่หรือท่อนเล็ก
ท่อนเล็ก
ท่อนเล็ก
ประมาณใช่ครับ
หักแบบหักออกเลยหรือว่าแตก
เออเหมือนมันเยอะมันน่าจะ มันหักอะหมอบอกว่าหัก
หักเลย
ใช่ครับ
คือตอนนั้นใจคอไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นผมมันก็ พอบอกหมอบอกว่าหักก็รู้สึกกังวลครับ เพราะว่า รายจ่ายมันเยอะ แล้วส่วนหนึ่งก็มันก็ได้มาจากฟุตบอลเยอะเยอะเยอะเลยครับ
แต่คุณเองอ่ะ คุณไม่ได้คิดว่ามันหัก
ใช่
คุณคิดว่าอะไรวันนั้น
มันหลุด
กะข้อเท้าหลุด
ข้อเท้าหลุดเฉย
อ่ะใจคอเป็นไง
ๆโอ้ย มันแบบ โอ้ยมันแบบเอ๊ะแค่หลุดวะอะไรแค่ออกไปพักก็เหมือนแบบไปดัดเข้ามันก็น่าจะหายอะไรเงี้ย ก็คิดแค่นั้น
พอผลเอ็กซเรย์ออกมาบอกว่าหัก
ผมก็
ตอนนั้นเลย ขอแบบความคิดในสมองเลยอ่ะ
มันก็เครียดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ในห้องคนเดียวอะเพราะว่า มันไม่มีใครเข้าไปกับผมเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
พอรู้ปุ๊บก็มีคนเข้ามาก็เอ้ยมีคนมาปลอบว่าไม่เป็นไรนะน้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็กลับมาได้
อืม
เพราะว่ามันก็มีรุ่นพี่เขาก็หักเหมือนกันอะไรเงี้ย
อือฮึ
ผมก็โอเคครับพี่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
ก็ ตัดจบเงียบ
ด้วยเราเขาเรียกว่าอะไรพูดน้อยต่อยหนักอยู่แล้ว
ใช่ครับผมพูดน้อยครับผมพูดน้อยจริง
อันนี้ถ้าเป็นมวยก็พูดน้อยต่อยหนักเป็นบอลก็เหมือนแบบพูดน้อยเตะหนักอ่ะ แต่แม่งพอมาถึงวันหนึ่งจาก ตัวหลัก สำรองก็ไม่ใช่ ตัวอะไรก็ไม่ได้อะ
ใช่
และสุดท้ายต้องมานั่งดูแลตัวเองจนถึงทุกวันนี้ ก็บอกว่าคุณวางแผนอะไรกับชีวิตมั่งตอนนี้เลย
ตอนนี้ก็มันก็ถ้าได้แค่ทำงานนะครับผมไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวไงผมมีงานอยู่ยังมีงานเป็นงานหลักผมอยู่ครับตอนเนี้ยก็คิดว่าทำงานอย่างเดียวเลย
ตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ไม่คิดอะไรอย่างอื่นแล้ว
ใช่ฟุตบอลก็ยังไม่ได้อยู่ในหัวผมแล้วตอนนี้
ไม่ได้เตะบอล ผลกระทบกับชีวิตคุณเนี่ย มากน้อยแค่ไหน
ผมว่ามากเลยครับเพราะฟุตบอลมัน ทำให้ผมมีรายได้เยอะมากเลยครับ ต่อเดือนอะเยอะเยอะจริงๆครับ เดินสายเนี่ยผมว่าผมยอมรับเลยเดินสายมันช่วยให้ผมได้แบบมีหลายๆอย่างครับ
คุณก็เลยบอกว่าเดินสายให้อะไรกับคุณเยอะมาก
ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ผมก็มีทั้งบ้านมีทั้งเงินเก็บมีทั้งรถอะไรเงี้ย
จากเดินสายเนี่ยเหรอ
ใช่ก็ทำงานด้วยนะครับทำงานควบคู่ไปด้วย
คือควบคู่
ใช่
ระหว่างงานที่คุณทำกับบอลที่คุณเตะถ้าวัดกันเรื่องรายได้อันไหนเป็นหลัก
เพราะถ้ารายได้บอลดีกว่า
ก็เป็นหลักเลยเหรอ
ใช่บอลดีกว่าจริงๆ
เนื่องจากคุณอยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ย มาตั้งแต่เด็กน้อยเลย ถ้าผมย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีแล้วผมก็เจอคุณแม่งก็อยู่ในยุคแรกๆอ่ะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนอยู่กับ JJNL อ่ะ
ก็ใช่ครับประมาณนะครับ อยู่กับพ่อพี่เขา
เคยได้เงิน เยอะสุดกับคำว่าฟุตบอลเดินสายเนี่ย เท่าไหร่
เยอะสุดหมายถึงเป็นเดือน
เดือน
นะครับ
เดือนหนึ่ง
ถ้าได้แชมป์บ่อยๆมันก็ 50,000นะครับ
เดือนนึงนะ
ใช่เพราะรวมค่าตัวด้วยอะไร
ค่าตัวค่าซ้อม
ใช่ครับมันได้เยอะได้เยอะจริง
โบนัส
เพราะว่าไปบางทีมไปกับ เหมือนไปกับทีมอื่นอะไรเงี้ยเขาก็น้องเอาไปเลยเงินพี่ไม่เอา
อย่างเงินแชมป์เงี้ย
ใช่
ก็คือสมมติแสนนึงก็หาร10 คนเลย
ใช่ก็หารก็
ค่าตัวต่างหากไหมหรือว่าอยู่ใน
ค่าตัวต่างหากค่าน้ำมันต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยู่ในเงินแชมป์ด้วย
ไม่ได้อยู่ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณสมมติไป10 คนอย่างน้อยก็ต้องมีได้ไม่ได้ก็ต้องมีสัก 13,000 อ่ะ
ก็ได้ครับ
13,000 ถึง 15,000
ใช่
แต่พอมันทุกวันนี้บอลไม่ได้เตะมันก็มีผลกระทบต่อชีวิตคุณหมดเลยทุกอย่าง
มีครับมีเลย
เงินแม่งหายไปเยอะมากนะ
ตอนนี้ก็ เริ่มช็อตแล้วครับ
เริ่มช็อตแล้ว <laughs> ก็ เอาตอนนี้ถ้าพูดถึงอะถ้าสมมติ Academy หนึ่ง เขาดู EP นี้เขาบอกว่าเอ้ยอยากให้มาร์คเข้ามาสอนเด็ก
อ๋อก็ได้ครับยินดีเลยครับ
ๆยินดีไหม
ยินดีครับยินดี
ขอให้ช่วงนี้มี
ผมก็ แต่ก่อนก็สอนบอลอยู่ครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ก็มีก็ไปพี่เขา เรียกให้ไปช่วยอะไรเงี้ยก็ไปช่วยได้ ก็สอนได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสครับก็เรียกได้เลยแต่แถวแถวละแวกนี้ได้หมด
ไม่ให้เตะบอล แต่ให้ไปสอนบอลเด็กก็ได้
ก็ได้ได้ครับได้
อะคาเดมี่ยินดี
ได้ครับยินดี
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็ติดต่อกันมาได้
ได้
มาคุยกัน
ผมสบายสบายแล้วเรื่องเงินไม่ได้
take สนามนี้เลยไหมล่ะ ได้ข่าวว่าสาย3อารีนาเขาจะเทคโอเวอร์อยู่เนี่ย
เออใช่ <laughs> โอ้ยังก่อนครับยังก่อนต้องหาแบบ
คุณก็ take เลยคุณก็จัดเองเลย
ต้องมีแบบหน้าเสือดีๆหน่อย
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ take สนามสาย3อารีนา
ใช่ใช่ครับ
ก็ทางสาย3เนี่ยอารีนาเนี่ยก็ยินดีให้เทคโอเวอร์ลูกค้าจันทร์ถึงศุกร์นี่ต้องบอกว่าแน่นทุกวัน
ใช่มีทุกวันครับมีทุกวัน
ใช่แต่เสาร์อาทิตย์ก็อยากจัดลีกหรือว่าทำอะไรก็จัดการได้เลยเต็มที่
ใช่ อยากจะมาจัดบอลอะไรได้หมด
มาร์คนี่คุณเคยอยู่สนามนี้นานเนี่ย
ก็ ผมทำงานมา2 ปีโอ้ก็3 ปีครับ
อยู่ที่เนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าคุ้นเคยแต่ว่าหลักๆผมก็อยู่สนามวินนิ่งเซเว่นสายหนึ่งครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
ไปเป็นหลักๆที่นู่น
อ่า
ก็ช่วงเย็นก็ไปทุกวันที่นู่นครับ
เออ
ก็มีหลายอย่างครับพี่ตอนเนี้ย
เออ
ใครว่างก็ไปได้
ไปหมดอะ
แต่ที่นู่นมันมีทั้งหนามบอลโต๊ะนุกแบดมินตันบาสเกตบอล
เอ้าเหรอ
ใช่ครับอยู่สายหนึ่ง
มีเยอะขนาดนั้นเลย
เพิ่มมาใหม่ครับเพิ่มมาใหม่
ว้าว เอางี้เข้าเรื่อง วันนั้นมันมีภาพออกมาว่าเขาไปขอโทษคุณที่โรงพยาบาล
ใช่
ในใจเลย โกรธไหม
ถ้า มันเหมือนมันไม่มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นหมายถึงแบบเราเคยแบบเจอกันแล้วเตะกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ เพิ่งมาผมก็ไม่ได้โกรธครับจริงๆผมไม่ได้โกรธอะไรครับ
อือฮึ มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไหม เฮ้ยคุณจังหวะเข้าปะทะกันแรงๆหรือว่าอะไรมีไหมถามจริงนายสักซึ่งวันนั้นอะผมเอาตรงๆว่าผมไม่ได้พาก ผมเลยไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดเรื่องนี้แต่ผมมาอยู่ในห้อง OB
วันนั้นไม่มีเลย เหมือนจะไม่ได้ในเกมใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่มันไม่ได้เจออะไรเพราะว่าผมก็ เหมือนจะลงมาเปลี่ยนตัวบ้างเข้าอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ปะทะกับพี่นุเท่าไหร่
เออ เคยทะเลาะกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับก็ชวนไปเตะบอลกันด้วย
เคยเตะบอลด้วยกันด้วย
เตะด้วยกัน
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่เขาก็มาแซวผมอะไรเงี้ย
เออ
ก็ รายการเนี่ยที่ผมกำแพงเพชรผมไปเตะก็
ก็ทีมเดียวเขา
ไม่คนละทีมเพราะว่าพี่เขาไปเล่นสองเกอร์ผมกับจินภัทรก็ได้แชมป์ที่นู่นแหละครับแต่ว่า
อ๋อ เออ
ก็เดินไปนั่งเล่นกับพี่เขาอะไรเงี้ย
เออ
ก็นั่งปกติ เดินไปหากันอะไรเงี้ย
แต่บอกผมก่อนหน้านี้ผมไปสัมภาษณ์เจ้าตัวมา เจ้าตัวบอกว่าเขาไม่คิดว่ามันจะหัก ผมก็กล่าวผมว่าเข้าบอลถามว่าเข้าหนักไหมก็เข้าหนักอะช่วงนั้นบอลตาม
อ่าครับ
แล้วก็ช่วงทดเวลาด้วยใช่ไหม ทดเวลาไหม
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดเวลาแล้วแต่ก็ยัง
ใกล้หมดแล้ว
มันก็ยัง ก็ใกล้หมดแล้วครับมันใกล้หมดเวลาแล้วช่วงนั้น
อะไรทำให้คุณ ได้สู้
ผมก็ ทั้งที่บ้านทางบ้านด้วยแหละครับ คนใกล้ตัวด้วยครับมันก็หลักๆก็เอานี้ยกเครดิตก็ให้แฟนผมเลย ก็ ตั้งแต่หักวันคืนนั้นปุ๊บตอนเช้าแฟนผมมาเลย เพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะพี่
เอาไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
ไม่ครับตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็บินมาเลยอะไรเงี้ยก็มาดูแล ก็มีแต่แฟนผมก็แม่อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาดู ก็ต้องขอบคุณเขานะครับ
ก็เป็นแนวรักกันนะ ความรักกัน
ใช่ in love in love in love
มาร์คมันไม่เตะบอลมันหล่อมากเลยเว้ยมันหล่อกว่าตอนเตะบอลเยอะเลยเนี่ย
ไม่โดนแดดไม่โดนแดด
คือแบบมานั่งใกล้กันแล้วแบบชีวิตบังแม่งแย่มากเลยว่ะ คือหล่อหล่อหล่อจัดเลยตอนนี้ ได้ข่าวว่าเคยเป็นคำมาประมาณเหมือน ดาราสมทบอะไรอย่างงี้จริงป่ะ อันนี้บังไม่รู้อ่ะบังไม่รู้เลยจริงคนนู้นคนนี้เล่าให้ฟัง
ไม่เคย
ไม่เคยเป็นดาราไม่เคยอะไรอย่างนี้เลย
ไม่เคยเลย
ในวงการจอไม่เคยเลย
ไม่เคยเนี่ยครั้งแรก
ใช่เหรอ
ครั้งแรก
เอาแล้วมีใครมาเล่าให้ฟังว่าไอ้มาร์คเอาแล้วคืออะไรนั่นคืออะไร โม้กัน
โม้ขี้โม้แหละไม่รู้ใครไปพูดผมก็ไม่รู้ ไม่เคย
บางไอ้มาร์คเคยเล่นหนังมาเคยเป็นดาราสมทบมาบางด้วยมองด้วยสภาพหน้าก็เหี้ยได้ว่ะ แต่กูก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้จากปากไม่โกหกนะ
ไม่มีอ่ะไม่เคยเลย
มิวสิกและอะไรเงี้ยไม่เคย
ไม่เคยครับ
เหรอ
ใช่
โอ้แสดงว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาตลอดนี่คือ เรื่องโม้ทั้งนั้นเลย
บางได้ยินจากใครอ่ะ
ก็ไม่รู้มันน่าเชื่อถือได้หรือเปล่าอ่ะดิ
ไม่เคยครับไม่เคย
อ๋อ โอเคไม่เคยหลังจากนี้เอาไงต่อชีวิตคุณ
ก็ทีนี้ก็ น่าซุ่มไปก่อน
ซุ่มไปก่อนคืออะไร
คือแบบเรื่องฟุตบอลอะไรเงี้ยผมก็ซุ่มไปกันแต่ว่าปีหน้า น่าจะกลับมาแน่นอน
แล้วการที่เราไปกายภาพมันเขาเรียกว่าอะไรกายภาพบำบัด มันมีผลกระทบที่แบบให้เรากลับมาไวมากกว่าปีไหม
แต่ถ้ากายภาพก็ทุกวันก็มันก็น่าจะเร็ว เร็วแน่นอนครับหมอก็บอกว่าก็ เข้าฟิตเนสอะไรบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีอาการเจ็บอะไรก็พักก่อนแล้วก็กลับมาเล่นใหม่อะไร อาจจะไม่ถึงปีอะไรเงี้ย
EP นี้ออกไปผมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังให้ใจให้กับ มาร์คด้วยเพราะว่าเอาจริงๆนะ พากย์แม่งทุกอาทิตย์ แล้วอยู่ดีแม่งก็หายไปผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปอย่างเหมือนกันนะเว้ย คือพากย์อยู่ทุกวันแย่เล่นกันตลอดเวลาเจอ
ครับ
คือแล้วก็อยู่ดีแม่งก็หายไปแล้วก็เงียบไปเลยจนผมรู้สึกว่า อยากไปทำน้องมันสัก EP ดูคิดถึงมันว่ะ
แต่ผมก็เสี้ยนนะเวลาเห็นแบบ
เสียนะ
ปกติเราไปทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเราต้องนอนดูพี่เขาเตะบอลอะไรกันเงี้ย แต่บางทีแบบโอ้โหลูกนี้แม่งเอ้ยอยากยิงว่ะอะไรเงี้ย
ลูกนี้มันต้องกูอ่ะ
<laughs> ใช่ คือแบบอยากยิงจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็มันก็โอ้โหผมก็ยังเจ็บผมก็คิดว่า ทนเอาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็หาย
ในวงการเลยมีใคร ผมขอคนหนึ่งเลย ใครที่ให้กำลังใจคุณเป็นหลักเลย
ผมว่า
รอคุณกลับไปอ่ะ
เหมือนให้กำลังใจครับ พี่ทูแหละพี่บุญทูครับใช่
บุญทู คอยโทรถามเราทุกสุขดิบตลอด
แต่ไม่ก็ ตอนเจอเหมือนตอนเจอแหละเหมือนผมเจอที่ไหนแหละเขาก็เป็นไงบ้างน้องอะไรเงี้ย ผมก็พอดีขึ้นแล้วพี่ แต่ว่ามีพี่เดินสายหลายคนเขาก็ เวลาผมลงอะไรก็ทักมาอะไรเงี้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาถามผมก็ใกล้แล้วพี่ใกล้ใกล้ไปก่อน
ไก่กำหนดแบบมกราปีหน้า
<laughs> ใกล้ไปก่อน
แต่ถ้าเอาครบปีก็คือพฤษภา
ใช่ถ้าครบปีพฤษภาครับ
แต่ตอนเนี้ยหมอให้เบื้องต้นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ผมก็
ว่าน่าจะแบบ 100% ก็คือมกรา
ใช่ก็ประมาณปีหน้าอะไรเงี้ยปีหน้าไปเลย
เดี๋ยวเรามารอเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ว่า มกรา ชายคนนี้จะกลับมาหรือไม่
ไม่แน่อาจเงินล้านอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
คุณคิดว่าการกลับมาของคุณครั้งเนี้ย มันจะมีผลกระทบต่อการเล่นของคุณป่ะอ่ะ
ผมช่วงแรกผมว่ามี 100% ครับ ใครมาใกล้นี้ผมออกบอลก่อนเลย
แหยงเหรอ
<laughs> แยงครับเรียกว่าแยง
คือแบบกูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาครับโดนถ้ามาใกล้เนี่ยจะโดนตัวแล้วไปละเตะออกไปก่อน
ไปก่อน อย่าทำอะไรกูเลยอะ
<laughs> แค่นี้ก็มากเกินแล้ว
บทเรียนไหม บทเรียนราคาแพงไหม
บทเรียนราคาแพงนี้ครับ
มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเรา มันอาจจะเกิดผลกระทบจากคนอื่นที่มากระทำเรา แต่ผมมองว่าในโลกของฟุตบอล ไม่ช้าก็เร็ว มันต้องมีแต่ลักษณะในการเล่นลักษณะในการเข้าคราวนี้มันก็ต้องอยู่ขึ้นกับดุลพินิจ
ใช่ครับ
ของทุกคนว่าคุณจะเล่นบอลให้มันออกมาในลักษณะไหน แรง ในฐานะที่ผลประโยชน์ของทีมกับแรง เอาหนักเข้าสู้มันต่างกันนะ
ใช่
มาร์คอยากจะพูดอะไรกับพี่ๆที่นักบอลรวมถึง หลายๆคนไหมที่แบบว่า ตอนนี้ข่าวตีกันมั่งต่อยกันมั่งเตะกันหนักมั่งอะไรมั่งมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ผมว่า กะมันเรายกตัวอย่างการตัดเกมดีกว่าพี่ว่ามันมีหลายแบบอะพี่การตัดเกมอะมันไม่ใช่มีแค่แบบจะเข้าหนักอย่างเดียวอะไรเงี้ย เรามีแบบดึงบ้างแค่แบบ ยกขาแค่สกัดสะกิดแค่นั้นก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องถึงขนาดต้อง เปิดปุ่มอะไรเข้ามามันส่งผลในหลายอย่างพี่พอมันเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นใช่ไหมอย่างที่ผมเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะ มันอารมณ์ชั่ววูบจริงๆอะชั่ววูบเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ก็อยากให้แบบ มันมีหลายวิธีจริงๆพี่วิธีการตัดบอลอะไรเงี้ย
คือกำลังจะบอกว่าไปใช้วิธีอื่นดีกว่า วิธีที่ฝั่งตรงข้ามไม่เจ็บไม่ปวด ประมาณนี้
มันก็ได้
ถ้าเป็นไปได้
ใช่ก็เป็นไปได้
ก็ใช้วิธีที่มัน เบาลงนิดนึง
ใช่ครับ
ดึงเสื้อเอ้ยผลักเอ้ย
ใช่
ก็ตามนั้น
ก็ประมาณนี้
ท้ายนี้แล้ว ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่เขาแบบว่า คิดถึงลูกมาร์กกันเหลือเกินและรวมถึง สายเขาเรียกว่าแม่ไม้ด้วย <laughs> FC ขอบสนามคุณแหละสาวแก่แม่ไม้ที่ว่าติดตามพี่มาร์คพี่มาร์ค
อ๋อ
อ่ะ
ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนครับว่าก็เร็วๆนี้ก็จะพยายามแบบให้มันหายเร็วที่สุดนะครับ ก็จะกลับมาให้มันไวที่สุด
มีอะไรบอกแฟนป่ะดูแลคุณตั้งแต่วันแรกไง
ก็ขอบคุณครับที่ดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ย ก็อย่าด่าผมเยอะ
รักแหละ
<laughs> รักเข้าใจอยู่ว่ารักครับ
รัก ช่วงนี้ก็ช่วยมาร์คมาช่วยมาร์คก่อน
ช่วยกันนะ
ช่วยกัน อ่ะวันนี้ครับ วันนี้ก็ไหนๆมาหาแล้วก็เอาเสื้อมามอบให้
ครับผมครับ
จากคอมพาร์แล้วก็สลับแข้งทูเซตคาร์บอนเอาไว้เวลาหายแล้วก็ใส่รู้สึกใหม่
ได้ครับได้พอใช้ตลอดครับ
นะ นี่ใช้ตลอดเลยนี่อยู่เป็นแล้วแหละโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับวันท้ายนี้ครับไม่ขออะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ EP นี้ไม่มากก็น้อย ก็ต้องบอกว่าชายคนนี้ไวสุดก็ต้องมกราแต่ถ้าอย่างช้าก็พฤษภา
ใช่ครับ
ปีหน้าแล้วเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กับทางด้านของเด็กชาย มาร์คกระทุ้งครับภัทรพงษ์เพกาสุดครับสวัสดีครับ ขอบใจมาก
สวัสดีครับ